สวัสดีครับ อีกรอบนะฮะ อยู่กับพวกเราครับ DNA Garage ครับ วันนี้เราจะอยู่กับ CIVIC FE EHV คันนี้เป็นสีแดงเป็นลูกค้าเก่าเรา ก็มีตกแต่งไปแล้วล่ะ แต่ว่ายังรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ครบอะนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบ ให้มันครบๆไปเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปชมในคลิปนี้หลังจากเราเอาอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้ไปกองหน้ารถกันนะฮะว่าคันนี้ของแต่งรอบนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของ CIVIC FE คันนี้สีแดงในคลิปนี้กันได้เลยครับ กันชนท้ายนะฮะแบบ Type R Diffuser ท้ายด้านล่างนะครับคาร์บอนประกบกับชุดท่อไอเสียด้านท้ายจาก Prodrager นะครับออก 3 นะครับปลายคาร์บอน ครอบกระจกมองข้างคาร์บอนนะฮะครอบมือเปิดทั้ง 4 ประตูแบบคาร์บอน ครอบครีบฉลามแบบคาร์บอน ที่ด้านท้ายนะครับบนฝากระโปรงยังมีฮะวิงสปอยเลอร์คาร์บอนครับทรง G82 ถัดมาครับเป็นบันไดข้าง Type R แบบคาร์บอน ลิ้นหน้าคาร์บอนสำหรับใส่กับกันชนหน้า Type R เวอร์ชัน2 เรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ส่งงานเรียบร้อยกับ Civic สีแดง EHV FE คันนี้นะครับ ก็สวยงามลงตัว งบประมาณสเต็ปแบบนี้นะครับ ไม่รวมข้างหน้าไม่รวมก่อนหน้านี้ แบบคันนี้กลมๆเลย 100,000 บาท ใครสนใจนะ สอบถามทางร้านเราได้ครับ DNA Garage ทุกช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับ จะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษา ใครสนใจได้ของแต่งรถ Civic หรือเป็นรถรุ่นอื่นก็ติดต่อทางเราได้ครับ วันนี้ลากับ Civic คันนี้ไป พบกันใหม่คลิปหน้าเอาคันไหนมารีวิว รอติดตามชม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ